แปลโดยนักแปลตัวกลม ยอดอัจฉริยะพิชิตปฐพี ฟุบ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  เอาสิ มาเอาชีวิตข้าไปซะ สิ จางทง ใจเย็นอย่าเพิ่งตกใจไปนะนายท่าน เอ๊ะ จุ่ม โปรดให้ไป ต่อคำพูดที่ล่วงเกินของข้าด้วย เหตุการณ์ครั้งที่ท่านเคยช่วยชีวิตข้าในตอนนั้น ข้าไม่เคยลืมเลือนมันแม้แต่น้อย แต่ ถ้าข้าไม่เล่นละครตบตาแบบนั้น ก็คงต้องโดนทรมานเจียนตายเป็นแน่ เจ้ามาช่วยข้างั้นหรือ ตอนนี้ท่านไม่เหลือใคร พ่อกับพี่ชายก็หวังจะฆ่าท่าน คนรับใช้ก็หักหลัง ส่วนน้องสาวก็ไม่รู้เป็นตาย ร้ายดียังไงบ้าง แต่ไม่ต้องห่วง ข้าวางแผนสำหรับท่านแล้ว ตอนนี้ท่านอาจจะยัง ยังยัง แต่เชื่อข้าเถอะว่าข้าจะทำให้ท่าน กลับมารุ่งโรจน์อีกครั้งให้ได้ นี่แก นี่แกจะทำอะไรของแกฟะ เจอแล้ว ถ้าข้าให้เดาหยกนี่ก็คงเป็นของต่างหน้าที่แม่ ท่านทิ้งไว้ให้ใช่ไหมล่ะ เอาคืนมานะ มันเป็นสิ่งเดียวที่แม่ข้าทิ้งไว้ให้ ถ้าเจ้ากล้าเอาไปละก็ ตาย ท่านอย่าเพิ่งด่าข้าเลย ของสิ่งนี้ต้องทำลายมันสามารถ สามารถเปิดมันออกมาได้นะ ตุ่ม อีจางทงแกทำอะไรลงไปฮะ ท่านดูนั่นสิ ตุ่ม อ้า ท่านปรมาจารย์ ตุ่ม <coughs> นี่มัน อะไรกัน